สวัสดีครับ พวกเราวง Warp ครับ วันนี้พวกเราจะไปทำการสอนที่โรงเรียนบ้านหนองว่าประชาสรรค์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ไปกันเลยนะครับ
พี่ชื่อนายอภิสิทธิ์อาจเป็นป่าครับ ชื่อเล่นชื่อโอยนะครับ
สวัสดีครับอ่าพี่ชื่อหน่องนะครับ ชื่อจริงชื่อเมธิชัยหนองตะโกครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวมณีฉายเกยด่านกลางนะคะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อ Malligazxc บ่อน้อย ชื่อเล่นปอค่ะ
และพี่นะครับพี่ชื่อนายชัดชัยศรีกูชื่อเล่นชื่อช้างนะครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะมีเกมให้เล่นก่อนเลย เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะจะเคยเล่นเกมนี้กันอยู่แล้ว น้องๆเคยเล่นเล่นเกมบิงโกไหมครับ
ขอบคุณนิดนึง
มาฟัง ฟังเพลง
ครับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ว่าคอมพิวเตอร์ที่มันทำงานได้เนี่ย มันทำงานยังไง ส่วนไหนส่งไปส่วนไหนนะครับ นักเรียนคนไหนมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านบ้างครับ ยกมือขึ้นครับ เป็นคอมพิวเตอร์แบบไหนครับ เป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น พี ซี พี ซี นะครับ น้องคนอื่นนะครับ พี ซี มีใครมีแท็บเล็ตไหม แท็บเล็ตก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ จะเป็นแบบพกพานะครับ
น้องๆรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างไร ใครเคยเห็นใน พี ซี บ้าง มันคืออะไรครับ มันคือเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้คือเหมือนเป็นศูนย์รวบรวมระหว่างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ในเครื่อง พี ซี นะครับ หัวใจของคอมพิวเตอร์นะครับ คือ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ก็มันจะอยู่ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้
น้องๆรู้ไหมว่าคอมพิวเตอร์มีความสำคัญอย่างไรกับการใช้ของเราในทุกวันนี้ มีใครตอบได้บ้าง พี่อธิบายคร่าวๆให้ฟังนะ ปัจจุบันอ่ะเรานำอ่ะเทคโนโลยีมาใช้แบบ ในการเจริญก้าวหน้าในชีวิตประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นแบบ การสื่อสาร
ว่านำมาใช้ทำไม รู้กันไหม เราก็เอามาใช้ทำงานทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นสามารถบันทึกข้อมูลต่างๆของเรา เราอยากทำอะไรเราก็ ทำแล้วเราก็บันทึก
หน่วยที่สำคัญของคอมพิวเตอร์ครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่หน่วยครับ ห้าหน่วยนะครับ มีหน่วยอะไรบ้างครับ ตอบพร้อมกันครับ
หน่วยรับเข้า หน่วยผล หน่วยความจำหลัก หน่วยความจำสำรอง หน่วยส่งออก
ครบแล้วครับ แล้วหน่วยรับเข้าเนี่ย ให้ยกตัวอย่างมา มีอะไรบ้างครับ ทีนี้เรารู้หลักการทำงานแล้วนะครับ ทีนี้จะเป็นการทำใบงานนะครับ
อ่าใบงานที่หนึ่งนะครับ คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนเลือกคำไปเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์นะครับ หน่วยรับเข้า อ่าหน่วยรับเข้า หน่วยรับเข้ามีหน้าที่อะไร เออ รับเข้าข้อมูลเพื่อเข้าไปใน ซี พี ยู ใช่ไหมเพื่อไปประมวลผล อ่าหน่วยรับเข้ามีอะไรบ้าง อันแรก อ่าเมาส์ วาดรูป วาดรูปขออธิบาย รูปพี่เล่นมุกเฉยแบบน้องๆจะตั้งใจฟังพี่ไหมแค่นั้นเลย
นี่มุกหรือเปลือกหอยพี่ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเบญกาบางกา คอมพิวเตอร์ในอนาคตของฉัน สามารถทำได้ทุกอย่างที่สั่ง เช่น ไปซื้อของ เฝ้าบ้าน และไม่ต้องชาร์จแบต
น้องหมาจริงๆ
คอมพิวเตอร์ในอนาคตของฉันสามารถ ทำเอ็กซเรย์ได้สะดวก สามารถรักษาคนป่วยได้
เป็นหมอครับ
เตือนภัยได้เวลามีคนมาบ้าน และก็สามารถเดินได้ด้วย
ถามนะ
คอมพิวเตอร์ มีหน้าจอร้อยนิ้ว
ร้อย
และ ไปซักผ้าให้เราได้
มีแขนยื่นออกมาซักผ้าด้วย
และไปล้างจานให้เราได้
ล้างจานได้
และไปเตะบอลกับ
เห็นเพื่อนเราเวลาเตะบอลด้วย
ชอบเชียร์แมนยู
ครับ ครับหลังจากที่เราได้ไปทำการสอนมันนะครับเรามาฟังว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ปัญหาข้อแรกครับเป็นปัญหาของห้องเรียน ซึ่งห้องเรียนที่เราได้เนี่ยเป็นห้องประชุม ทำให้ในการเรียนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เต็มที่
และมันทำให้เราไม่สามารถพาเด็กทำกิจกรรมได้ค่ะ
ปัญหาที่สองปัญหาเกี่ยวกับผู้เรียน ผู้เรียนยังไม่กล้าแสดงออก และไม่ค่อยให้ความร่วมมือค่ะ
และยังไม่กล้าตอบคำถามครับ เพราะว่ากลัวที่จะตอบผิดครับผม
ปัญหาข้อที่สามเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวผู้สอนนะครับ
ครับตัวผู้สอนของเราเองนะครับ เราก็เตรียมการมาอย่างดีนะครับ แต่เรายังมีอาการเกร็งทำให้สอนเด็กไม่เข้าใจบ้างนะครับ
หลังจากที่เราได้ทำการฝึกสอนกันแล้วนะครับผมอ่าเรามาฟังความประทับใจของเพื่อนๆกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ความประทับใจแรกนะครับ คือทางโรงเรียนได้ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ
ประทับใจบรรยากาศในโรงเรียนค่ะ มีความร่มรื่นดีค่ะ
มีความประทับใจกับนักเรียนเด็กๆ มีความเป็นกันเองและน่ารักมากค่ะ
ครับประทับใจครูพี่เลี้ยงนะครับ ในการอำนวยความสะดวกให้แก่เรานะครับ และประทับใจเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
Oh baby อยู่คนเดียวทั้งทั้งที่ฉันไม่เคยตั้งใจ อยากมีใครคอยห่วงใยและหึงฉันสักคน และบังเอิญได้เจอเธอ อยากลองดูสักหนเธอน่ารักจนเกินจะทน จนเกินห้ามใจ แค่รอยยิ้มสะกดใจฉันให้ละลาย แค่เธอสบตาก็เกือบจะลืมภาษาไทย คือเป็นตาสั่งจังสีละเนออีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่งหน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถือใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่ได้แต่กลัวว่ารักจะทำให้ใจต้องเจ็บ เลยเก็บตัวไม่เพื่อใจให้ใครสักคน แต่กับเธอช่างน่ารัก อยากหลุดไปให้พ้น สถานะไม่มีตัวตน เป็นคนไม่มีใคร แค่รอยยิ้มสะกดใจฉันให้ละลาย แค่เธอสบตาก็เกือบจะลืมภาษาไทย คือเป็นตาสั่งจังสีละเนออีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่งหน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถือใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่